โอเคครับ วันนี้จะมาสอนวิธีรับเหรียญ MetaMusk ฟรีนะครับ ร้อย ล้านเหรียญนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราก็กดไปที่ Start เลยนะ จากนั้นพอเรากรอกเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็กด next ไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เขาให้จอยกลุ่มนะครับ เราก็จอยไปเลยฮะ อันนี้ก็จอย channel ไปเลยฮะ จอยจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เราพิมพ์นะครับในกลุ่มว่า metamusk นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ไปพิมพ์นะฮะแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็กลับ นะครับ แล้วเราก็กด next อีกหนึ่งครั้ง ปึ้งเรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาให้เรา follow tweet นั่นเอง เราก็กดติดตามไปครับ ปึ้ง แล้วก็ retweet ที่ปักหมุดนั่นเองนะครับผม re ไปฮะ retweet ครับ แล้วเราก็กด next ไปเลย ตึ้งก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อทวิตของเรานั่นเองนะครับผมที่ตามด้วยแอดนั่นเองครับ พอเรากดเสร็จแล้วก็กดส่งไปเลย เรียบร้อยครับ อันนี้เขาก็จะให้ Subscribe YouTube นั่นเองนะครับผม กดเข้าไปฮะ กดเปิดครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เราก็กดติดตามไปได้เลยนะครับผมอ่าจากนั้นเราติดตามแล้วนะครับ เราก็มาดูชื่อ YouTube ตัวเองด้วยนะครับเผื่อลืมนะครับผมโอเค เรากด next ครับ ปึ๊บจากนั้นเขาจะให้ใส่ชื่อ YouTube นั่นเอง จากนั้นเรากดส่งไปครับ เรียบร้อยฮะ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราใส่กระเป๋าของเขานะครับ ที่มีใน MetaMask หรือ Trust Wallet นะครับ เอามาไว้ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเราก็ต้องไปเอา contract ของเหรียญเขามาก่อนเนาะ ตรงนี้เนี่ยคิวก็จะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็คือ contract ตัวนี้ เมื่อทุกคนคัดลอกที่อยู่ของเหรียญมาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปใน Trust Wallet นะครับ หรือ MetaMask ของเรานะครับ ใครใช้อะไรใช้นั้นเลยเลยนะครับผม ก็กดตรงนี้ฮะ เราก็เลื่อนมาด้านล่างครับผม ล่างสุดเลยนะ กด add token ครับ จากนั้นเนี่ยเอาที่เราคัดลอกวางไปเลยนะครับ โอเค ลืมเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น Smart Chain ด้วยนะครับ แล้วก็วางไปนะครับ ก็จะขึ้นชื่อมาลักษณะนี้นะครับ แล้วกด done ไปเลยครับผม ปึ้งเราก็จะขึ้นเหรียญหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากด receive ครับ รับนั่นเอง แล้วก็กดสำเนา เรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กลับไปหน้าเดิมนะครับผม จากนั้นเราก็วางครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำการรับเหรียญจากเขานะครับ ก็เช็คดูดีๆว่าเฮ้ยกระเป๋าเราถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะครับผม พอส่งไปปุ๊บ โอเค ตอนนี้นะครับ congratulation เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะได้รับ ร้อย ล้านเหรียญนะครับ MetaMusk นะครับ เขาบอกว่าจะเข้าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ แล้วก็กด balance ดูได้ครับผมเนี่ยฮะ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมานะครับว่าได้ ร้อย ล้านเหรียญแล้ว ก็แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม